กราบสวัสดีอีกครั้งหนึ่งครับท่านผู้ชม มื้อนี้กับพอเที่ยงเองกับพาท่านผู้ชมเดินทางมาหาคุณยาย270เนาะครับเนาะเพราะว่าได้ยินข่าวเพิ่นว่าเพิ่นฝันอีกแล้วครับผมแต่ว่าฝันนี่จะย่ำตัวเก่าหรือจะเปลี่ยนเป็นตัวใหม่เฮาก็ถ่าไปฟังพร้อมๆกันเนาะครับเนาะมื้อนี้พอเที่ยงก็ รับหน้าที่แทนแอดมินไอคือเก่าครับผมเพราะแอดมินไอเพิ่นกำลัง เปิดเรียนครับผมเนาะกำลังจะเปิดเรียน กำลังเปิดเรียนล่ะครับก็เลยบ่ได้มาครับ พอเที่ยงครับผมฉะนั้นแล้วพอเที่ยงก็ขอเป็น แอดมินแทนแอดมินไอจักพักหนึ่งเนาะครับท่านผู้ชมเนาะไปครับท่านผู้ชมมาว่าหลายยายห่างเอาไปฟังไปสอบถามกับคุณยาย270เลยว่าที่ฝันใหม่นี่ฝันย้ำเป็นตัวเก่าหรือฝันว่าเป็นตัวใหม่ ไปฟังพร้อมๆกันเลยครับผม
คันสิให้ออกก็ฝันมึง
I am
คันมันแมน
ครับ
ให้ฝันมึงว่ะ
เอาล่ะบ่พอเทือง
เอาเลย
ว่าเผ็ดกับเผ็ดอยู่เด้ไม่เหียน
เฮ็ดอยู่
เจ้าว่าพี่ก็เลี้ยง
กราบสวัสดีครับคุณยาย
ดีค่ะ
คือได้ยินข่าวว่าเพิ่นมาย่ำเพิ่นมาย่ำให้บอกคุณ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มาย่ำให้เป็ดหน่อยสองตัวมาย่ำ
ยาย
ไปซื้อลอตเตอรี่แล้วบอกเพิ่นว่า
มาย่ำ อ๋อเพิ่นย่านคุณยายบ่ไปซื้อลอตเตอรี่
ย่านบ่ไปซื้อลอตเตอรี่บ่มีเด้อยู่ธนาคารกรุงไทยบ่มีเด้มีใบเดียวของยายแมวไปซื้อได้ใบเดียวอีหลี
อืม
โอ้ยเป็ดหน่อย
นี่แหละ
มีใบเดียวเขาเอาไปเบิดแล้ว
เขาจะเอาไปเบิดแล้ว
ครับ
เขาเจ้าเอาไปเบิดแล้ว
โอ
เป็ดหน่อยว่ะ
้ ครับ
เอ้ายายแมวไปเมื่อวานก็ได้ใบเดียวอีหลี
ได้ใบเดียวอีหลีพร้อม
อีหลี
<laughs> เป็นจังได๋
เว้ยว่ะ ห่วยคือฝันแม่นแท้ยายแมวว่ะ คือมาได้ใบเดียว ไอ้นั่นมันซื้ออยู่บนอื่นเลยคุณหัน มันไปอัน
อืม โอ้
ขายเท่าไหร่
บ่ล่ะแม่ใหญ่
ได้มาให้ 4ใบ
นุ่นก็ได้แล้ว
อ๋อครับผมสี่ใบลอตเตอรี่สี่ใบเนาะครับเนาะ
4 ใบ ลอตเตอรี่4ใบ
พอเที่ยงก็ได้มาให้ใบหนึ่งครับพอเที่ยงได้ 2ใบก็ได้แบ่งให้คุณยายใบหนึ่งเอาคนละ6
ใบหนึ่ง
ล้านกับคุณยาย
สาธุให้ถึงเถ
ครับ สาธุ
มันจะ
ิด
สาธุสาธุสาธุ
สิบ่ได้แบ่งกันยากครับ
ไปกินมากแซ่บ
โลกมาเด้อ
แต่ว่าเป็นชุดเดียวกันอยู่เนาะ
จดไว้แล้วบ่เออ
ชุดเดียวกัน
ก็คือที่เป็ดหน่อยเพิ่นมาเมื่อคืนนี่เพิ่นเว้าจังไดแหน่คุณยาย
เพิ่นมาย้ำว่าไปซื้อลอตเตอรี่แล้วบ่เพิ่นว่า มันบ่ยังเด้มันยังใบเดียวเพิ่นว่า อยู่ธนาคารกรุงไทยเพิ่นว่า
ครับ
ว่าไปซื้อยายไปซื้อเพิ่นได้ใบเดียวอีหลีโอ้
คักเนาะ
แม่นอีหลีตัวนี้ว่ะ โอ้ยบ่แม่นสิแม่นซะบ่
แล้วเมื่อคืนฝันว่าจังไดก่อนเมื่อคืนนี่
เมื่อคืนฝันว่าเขาเอาปลามาให้
เอาปลา
ปลาปึงสองโตวบักใหญ่ เขาเหี่ยวมาหางหลากขี้ดิน
โอ
เป็นผู้ชายหรือแม่หญิงคุณยาย
้
ผู้ชายสองคน
อ๋อผู้ชายสองคนนี่แม่นเด้
แม่น
ครับ
ถ้าเพิ่นเอามาให้นี่แม่น
โอ
ลางเที่ยเพิ่นก็มายืน
้
มายืนอยู่หัว
ห้องอยู่ประตูหัวนี่บอกเลย
บ่
ได้ยาย
โอ้ครับครับครับ
แม่นแหละ
โอ้เพิ่นเอามาสองตัว
มาสองตัว เอายายเอาปลามาให้เพิ่นมา
อืม
อืม
ก็ออกไปเอาน้ำเขา ถือแกละลูกละ
ที่
อืม ครับ
ไปเอาน้ำเขาแล้วมันถือกันละ
เพิ่นเอามาผมเพิ่นโอ้คุณยายนั่นฝันจักประมาณตีเท่าไหร่ครับ
ตีสาม
ตีสาม
เคยฝันแต่ตีสาม นะ
เป็ดน้อยก็แค่มาย่ำเท่านั้น
แค่มาย่ำ ย่านบ่ซื้อลอตเตอรี่
ย่ำบ่ซื้อลอตเตอรี่ให้
ผู้ชายเป็นเจ้าที่เจ้าทางบ่ครับ
บ่ฮู้ตัวนี้เนาะ
หรือเป็นผี
มันบ่ฮู้
เป็นคนหนุ่มหรือคน
โอ้
คน
แก่
เครื่องคน
คนเครื่องคน
ในแล้ว40 50นี่ล่ะ
อืม
มาสองคน
มาสองคน
ยายมาเอาปลาเพิ่นนะ ซื้อปลามาให้เพิ่นนะ
ครับ
ปลาแม่น้ำมูลอย่างดี
อย่างดี ก็ไปเอาน้ำเขา โอ้ยคันไปเอาแล้วมันถือ
ครับ ถ้าเอาก็คือได้เนาะครับอืม
ได้ คือได้
มันก็แสดงว่าเลขที่คุณยายให้มามันเข้า
มันเข้า
ครับ
เพราะว่าเขาเจ้าเอาสิ่งเอาของมาให้
อืมครับครับ
ได้
เอาปลาบ่นี่ปลากับแห้งแปรเป็นแปด
ครับ
อ๋อ
คือเก่า
ปลา
แปด
เนาะคุณยาย
แปด
สองโตคือเก่า 28คือเก่า
เออ
28ปลาสองตัว
สองโต
แม่น
โอ
28คือเก่า
้ ครับครับครับคุณแม่
28คือเก่า
อืมแม่นพอเทื่อง
แม่นติ
แต่ว่า
คันฝัน คันยายฝันตองวด โอ้ยคือแต่เก่าน่ะบ่พลาดเลยลูกหล่ะ
บ่ครับ อืม
ว่ามันถูกล่ะ
ครับแต่ที่ผ่านมาก็ถูกเนาะครับเนาะ
ถูก
ครับ
มาหันก็มาเอิ้นบอกอยู่หั่นเนาะ057เพิ่นว่า
ครับ
ก็ออก57หลัง
แม่นอยู่ครับ
ได้ถ่ายอยู่นั่นเนาะบ่าวแอมเนาะแต่ว่ามันสั่นได้บ่ได้เอาลง
ครับทายอยู่
มัน
เนาะ
ครับได้ทายอยู่มื้อนั้น
สั่น
มากับพ่อเทืองแต่มันหั้นบ่ถึง
เออ บ่ยาว
ครับบ่ยาวบ่ยาว
บ่ยาว
อันคุณยาย27โอ้คุณยายอันพระภูมิเจ้าที่เดี๋ยวเพิ่นมาหาบ่คุณยาย
บ่เคยมาหาเดี๋ยว
บ่เคยมาเลยบ่
บ่
อ๋อผู้สามตา
ฮือเพิ่นบ่เป็นร่างผู้อื่นมายายว่า
อืม
เพิ่นจะเพิ่นได้
แนวเพิ่นเป็นร่าง จังใดก็ได้เดะ
เพิ่นเฮ็ดเป็นร่างผู้ชายแม่หญิงได้เบิด
นั่นได้เบิด
ครับ
เพิ่น ได้
อาจจะแม่นจังซั่นก็ได้เนาะคุณยายเนาะ
แม่นๆๆ
อาจสิแม่นจังซั้น
ครับ
แต่ว่าหลังจากที่ยายบอกให้พ่อเทืองถ่ายคลิปไปงวดแรกต่อวีคนั่นครับต่อมาฝันกับฝันเกี่ยวกับเลขตัวนี้ตลอดเนาะคุณยายเนาะ
ตลอด
บ่ว่าจะว่าเป็ดน้อยมาบอก
มาย้ำอีกเด้เป็ดน้อย
ครับ
โอ
มาย่ำห้รือว่ามีคนเอาปลามาให้จังซี่เนาะคุณยายเนาะ
ครับ
จ้า
ซึ่งปลานี่สองตัวมันปลามันก็แปดอยู่แล้วตรงๆ
แปดอยู่แล้ว
อืมแม่นๆพอเทือง
อยู่แล้ว
สองตัวก็ 28อยู่แล้ว
แม่นอยู่ครับ ครับ
สองตัวก็คือสองอยู่แล้ว
ครับ
ครับ
สองนั่นเป็นหลักอยู่แล้ว
แม่นอยู่ ครับ อันโทษนะครับอันคุณยายครับบางคลิปบางหันผมบ่ได้มาเป็ดน้อยนี่เป็นผู้ใดครับเป็ดน้อย
ยายก็บ่ฮู้เพิ่นเป็นเป็ดมา
เป็นเป็ดมาบ่ครับโอ้เข้าใจละบาดนี้เข้าใจละเป็นเป็ดมาเนาะครับเนาะ
เนี่ย เป็นเป็ดมา
เป็นเป็ดมาแต่ว่าเป็ดน้อย
ครับ อืมเป็ดน้อยย่างมานี่ล่ะ
ย่างมา
มาขี่มาว่า
มาขี่
มาขี่เอิกบ่
มันง่อยอยู่นี่เด้
โอ้มาว่าอยู่หน้าเอิกนี่
เว้าอยู่แป๊บแป๊บอยู่จังหวะ
ครับงวดบางหันกับเขา
เขา
โอ้ ครับครับครับงวดบางหันแปลเป็นจังไดกว่าครับคุณแม่
บ่ได้แปลเลย
บอก
บอกไปโตเลย
บอกเป็นตัวเลยโอ
บอกไปโต้
ถูกตรงๆเนาะครับเนาะ
ตรงตรง
งวดบางหัน
ตรงตรง
057
057มันออกกลาง
057 ออก57ล่างอันนี้ฝันเห็นปลา สองตัว
สองตัวเขาเอามาให้
โอ้ปลาสองตัวครับ ยังผู้สะ
428นั่นเขาบอกแล้วเขาบอกแต่ก่อนอยู่แล้ว
เป็ดหน่อยสองตัวบอกคุณยายมาบอก
เป็ดหน่อยสองตัวมันบอกอยู่แล้ว
เป็ดน้อยสองตัวมันบอกแต่
แ
ต่องวดผล
อ๋อ
ต่ตองวด
428
ครับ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 
แต่ว่าที่มาย่ำนี่ก็มาย่ำว่าให้ไปซื้อลอตเตอรี่
ไปซื้อลอตเตอรี่มาย่ำยาย
มันสิเบิดก่อน
โอ้ครับครับ
มันสิบ่ได้
ปลาสองตัวผู้ชายสองคน อืม
ปลามันก็แปดอยู่แล้ว
แปดอยู่แล้วสองตัวก็28อยู่แล้ว
ครับผม ครับคนละบาทนี่ครับคุณแม่คน สองคนนี่สิแปลเป็นยังไง
คน
คนกับสองอยู่แล้วเนาะ
คนก็บ่แปลแล้วเนี่ยเพิ่นเป็นคนเอามาให้
แนวเพิ่นโอ้เพิ่นเอามาให้
แนวคนเอามาให้
ก็แปลแค่ 28นี่แหล้ว
บ่แปล
อืมเอาไปซื้อลอตเตอรี่ลองเบิ่งเนาะ
มาซื้อ
อืม
เท่านั้น
ปลาสองตัวคนสองคนบวกใส่กันก็เป็นสี่ ใส่เป็นสี่
428คือเก่า
428เลย
ก็428แล้วตัวล่ะ
<laughs> บ่
กะ 428ล่ะ
เอาก็ 428
ที่28ก็เพิ่นบอกที่แหละ
ที่เป็ดน้อยให้นั่น
บ่โอ้โอ
เป็ดหน่อยกะ 428 ตัว
้ โอ้โอ้ห่วย แม่นน่ะเด้ซั่นนี่เนาะ
แม่นที่เป็ดน้อยให้นั่นมือแรกนั่นคือ428ได้จะว่าไปหา428
เออ เออ เออ
สุดยอดเลยครับผม
อันนี้ก็ปลา
เอาผมต้องไปซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้วนะครับผมงวดนี้ต้องจัดเลยล่ะ
คุณยายว่าเป็ดสองตัวมาขี่หน้าเอิกเรามาบอกเป็นตัวเลข
โอ้ครับ
มาบอก
เลย
โอ้
ตัวเลขเลย
ครับครับครับ
เบาอยู่แบบ เอาเป็ดยังจังเบาเป็นเถอะ
บ่ อืม
428 428
เป็ดน้อยมันห้อง428 428
428เว้าคือคนนี่ยังวะ
โอ้ครับ
เป็ดหน่อยห้อง
โอ้ว่ะ คือเป็นเป็ดมาเนาะยายว่าเนาะ
ครับครับ มันอาจสิแปลงร่างแปลงกายมา
แปลงละนั่นล่ะ
ครับ
ยายก็คิดว่าจังซั่น
แม่นแม่นแม่นอยู่
ก็บ่แน่เนาะ
บ่แน่แล้ว
ครับแม่นอยู่พอเทื่อง
เอาไก่ท่านผู้ชมทุกท่าน
คันฝันตองวดนี่ โอ๊ย แม่ว่าบ่ แม่น
บ่พลาด
บ่
อืม
สั่งก๋วยเตี๋ยวมากินเนาะคุณยายเนาะ
ว่าจังซั่น
ครับ
<laughs> สั่งก๋วยเตี๋ยวมากินเลยครับท่านผู้ชม
อืม
<laughs> คุณยายว่า
แม่นแม่น
เลขคุณยายเข้าสองงวดอะไรได้หนึ่งงวดที่สาม
ครับ
ต่อกันเลย
ครับ
แม่น เขาเพิ่นบอกสามงวด ตัว
บ่ครับ
ต่างห่างไปแน่อีกเด้อบัด
โดนเติบ
จะโง่มาก
แม่นแม่นอยู่แถวนั้นก็โดนเติบเนาะครับเนาะ
โดนเติบจะโง่มาก
อันนี้งวดที่
ที่สาม
งวดที่สาม โอ้ ครับ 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 บาดนี้จักสิยามใดแล้วเนาะ
ที่สามตัวเด้อบาด
ครับผม
งวดนี้เอาสามตัวจ๋าๆ เลยเนาะแม่นคุณยาย
งวดนี้สามตัว
สามตัว
ตัวเลขตัวไหนก่อนนะครับ
428
โอ้ย แบบผมแปลเลย ผมก็แปลไปอันซื่อๆ มันก็เข้าเนาะ เรื่องเนาะ
เอาเพิ่นก็บอก 428 ตั้งแต่คลิปแรกแม่นสิบ่เที่ยงมาถ่าย
โอ้ ครับ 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 ครับ
เพิ่นก็บอกตัว
ผมท่านผู้ชม ตัวเลขก็อย่างที่คุณยายบอกไปตั้งแต่งวดแรกเนาะครับเนาะ ที่เป็ดน้อยมาง่อยหน้าเอิกคุณยายเลยมื้อนั้น ตั้งแต่ต่องวดที่หวยออกครับผม เพิ่นก็บอก 428 428 บัดนี้เพิ่นมาย้ำ คล้ายๆ ว่ามาย้ำครับ เพราะว่ามาบอกให้คุณยายฟ้าวไปหาลอตเตอรี่มันสิเบิดก่อน เพิ่นว่าอยู่หน้าธนาคารกรุงไทย มันเหลือใบเดียว ก็ปรากฏว่าป้าแมวเข้าไปตลาดไปหาเบิ่งก็เหลือใบเดียวอีหลีครับ อยู่หน้าธนาคารกรุงไทย 428
บ่มีเลย
ครับผม ให้ท่านผู้ชมทุกท่านใช้ดุลพินิจพิจารณาเอาเองเด้อครับ ชอบก็กดไลค์ ใช่ก็กดแชร์ กดติดตามให้ช่องไอสตาร์ชาแนลนำแน่ครับผมเนาะ เพราะว่าช่วงนี้ติดเรียนก็เลยบ่ได้มาครับผม กับพ่อเทืองรับหน้าที่แทน ก็ขอขอบคุณขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชม เข้ามาติดตามในช่องไอสตาร์ชาแนล ขอให้ทุกท่านมีแต่ความโชคดี มั่นหมาน เฮงๆ รวย สู่ผู้ทุกคนเด้อครับ คลิปนี้พ่อเทืองขอตัวลาไปก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้า ไปละครับ สวัสดีครับ คุณยาย สวัสดีครับ